สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า มื้อนี้เราก็สิพามางานเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็จะพามาทัวร์จ้า ฟากน้ำจ้า มื้อนี้จ้าอยู่สะพานเทพสุดาค่ะ ฟากน้ำตรงข้ามบ้านเราค่ะ เพิ่นก็ได้จัดงานยิ่ง ยิ่งใหญ่อลังการบักคักเลยจ้า แบบว่างานประจำจังหวัดได้เลยจ้า อันนี้คือปีแรกนะคะที่เรามากัน บรรยากาศครึกครื้นบักคักจ้า มีสามมื้อจ้างาน อันนี้คืองานกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นบรรยากาศมื้อแรกค่ะ คนหลายหลาย คิดว่าหมดเมืองกาฬสินธุ์จ้า มาโฮมมาตุ้มกันอยู่หม้องนี้หม้องเดียวเลย งานปีแรกเด้อจ้าทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการบักคักเลยจ้า พวกเจ้าเบิ่งทางเข้าโลด เฮ็ดดีเฮ็ดดีจ้า ม่วงคิดว่าถ้าย่างเข้าไปข้างในแฮ่งสิอลังการกว่านี้จ้า เบิ่งภาพบรรยากาศจ้า อันนี้คือตะวันอยู่เด้อค่ะทุกคนจ๋า งานมื้อนี้นะคะก็สิมีอ้ายเม็ก อภิสิทธิ์เด้อจ้าเด้อ แล้วก็เบียร์ พร้อมพงษ์มาจ้า จะมีสองคนค่ะขึ้นทำการแสดงมื้อนี้จ้า เราก็ตั้งใจมาเบิ่งอ้ายเบียร์ พร้อมพงษ์บักคักเลยจ้า เพราะว่ามัก มักผลงานเลาเนาะ เลาร้องเพลงม่วนม่วน นึกว่ามนต์แคนสองค่ะ เราก็สิพากันย่างเข้างานเลยเนาะจ้าเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพร้อมพร้อมกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้อยู่เกาะมหาราชเด้อค่ะ อยู่ตรงที่สะพานเทพสุดานะคะ เกาะมหาราชจ้า อีกฝั่งหนึ่งจ้า คนหลายขนาดเลยจ้า ป๊าด ข้อยละตื่นเต้นแรงเด้อ โดนโดนเทื่อบ้านเราจะมีงานประจำปีแบบนี้ แต่ว่าคิดว่าต่อไปน่าจะเป็นงานประจำปีค่ะ เพราะว่าปีนี้เขาเจ้าจัดปีแรกแล้วก็ฟรีทุกอย่างเลย ฟรี ฟรีคอนเสิร์ตไปเลยค่ะทุกคนจ๋า เบิ่งซุ้มไฟเขาเจ้า ซุ้มทางเข้าเด้อจ้านี่ ใหญ่ใหญ่ เบิ่งคนถ่ายรูป คน คนสะออนแหมค่ะ คนละถ่ายรูปตื่นเต้นกันคักจ้า งานเพิ่นก็เป็นตามาคักเดะทุกคนจ๋า เพราะว่าเขาเจ้าประกาศแบบมีฮอดสวนเดะค่ะ เป็น เป็น เป็นสวนแล้วก็ไฟอยู่ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งจ้า พอเราย่างเข้ามาฮอดงานแล้วจ้า หน้างาน ข้างในเลย แสงไฟแหม ไฟเขาเจ้าตัดไฟงามงาม เฮ็ดใส่ต้นไม้แหมจ้า สะออนสะออน สะออนฮอดคน คนนี่จักมาแต่ทางใดมาซนใดก็บ่รู้ คิดว่าหมดเมืองกาฬสินธุ์จ้า มาโฮมมาตุ้มกันอยู่นี่หมดอะโลด เพราะว่างานใหญ่บักคักเลยทุกคน ย่างเข้ามาข้างในคือพื้นที่เยอะมาก คือเกาะมหาราชทั้งเกาะนั่นก็คือจะเป็นงานหมดเลย ขนาดที่จอดรถนะก็ยังจะไม่มีนะทุกคน หม้องจอดรถบ่ค่ะ ถ้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งคือทางบ้านม่วงน่ะ ทางนนทบุรีเนาะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของสะพานน่ะ เขาเจ้าจะจอดรถไว้ทางนั้นเลยเดะ แล้วบัดทีนี้เขาเจ้าก็สิให้นั่งรถ คล้ายคล้ายว่านั่งรถรับส่งมาจ้า เขาเจ้ามีรถรับส่งให้พร้อมเด้อ เพื่อป้องกัน ป้องกันรถ รถบ่มีจอดทางฝั่งนี้จ้า จะให้จอดทางฝั่ง คือพื้นที่หม้องจอดรถบ่พอแรงจ้า ก็คือหลายแรง หลายอีหลี หลายคัก จักคนมาแต่ทางใด เบิ่งแหน่อลังการบักคักเลยทุกคนจ๋า โอ้ย อยากให้ทุกคนมาเด้อ ชวนชวนเลยเด้อค่ะ พากันมาเที่ยวงานหลายหลายเด้อจ้าเด้อ มื้ออื่นก็สิมีมหรสพคือเก่าค่ะ มีคอนเสิร์ตคือเก่า มีสองคนเลย น่าจะเป็นธัญญา อาร์สยามจ้า แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นทิดแอมเด้อจ้า พู้นน่ะ ของเล่นก็บ่จักอึดเลย เอาไว้ต้อนรับเด็กๆทั้งนั้นเลย ดูเต็มเลยจ้ะ แสง สี เสียงอลังการ ของกิน ของอยู่บ้านบ้านเรานี่ก็คือหลายบักคักเลยจ้า พากันมากันเด้อจ้า เชิญชวนจ้า งานฮอดวันที่ยี่สิบแปดจ้าทุกคนจ๋า สะออนคัก ตื่นเต้นแรง อู้ย อลังการงาน